ไทม์ไลน์แก้รัฐธรรมนูญปี 2560 เพื่อให้ได้รัฐธรรมนูญฉบับประชาชน เทียบไทม์ไลน์กันแล้วของพรรคเพื่อไทยกับของไอลอไล่ตามวันเวลาและเงื่อนไขแต่ละขั้นตอน ดูจะไม่ได้ต่างกันเลยค่ะ แล้วก็บอกได้เลยค่ะว่าแต่ช่วงเวลานั้นไม่เหมือนกันค่ะ ครึ่งต่อครึ่งก็ว่าได้ค่ะ ไอลอเปิดออกมาแล้ว 23 เดือนเท่านั้น ส่วนพรรคเพื่อไทยแจกแจงล่าสุดบอกว่าร่วม 4 ปี แต่เอาว่าตุลาคมนี้ล่ะค่ะ ก็น่าจะได้เริ่มจัดทำประชามติครั้งแรกกันแล้วล่ะค่ะ ประมวลความเห็นจากเวทีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ผ่านความร่วมมือของสภาผู้ชมและผู้ฟังรายการไทย PBS ร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี ทั้งภาควิชาการ ภาคประชาสังคม และภาคประชาชนต่างก็เห็นตรงกันค่ะว่า นโยบายแก้รัฐธรรมนูญผ่านการเลือกตั้งสสรเพื่อร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือเรียกว่าฉบับของประชาชนจำเป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่ต้องรวมพลังกันทุกภาคส่วนเพื่อทวงถามรัฐบาลให้บ่อยครั้งที่สุด จึงจะได้เกิดเป็นรูปธรรมในแต่ละขั้นตอนโดยเร็ว เพราะรัฐบาลอาจให้ความสำคัญกับนโยบายเศรษฐกิจมากกว่าค่ะ
ตอนนี้ประเด็นเรื่องรัฐธรรมนูญเนี่ยน่าจะเป็นประเด็นที่สังคมอาจจะมีความสนใจ น้อยกว่าประเด็นทางเศรษฐกิจนะเขาก็คงอยากเห็นการแก้ไขปัญหาเรื่องปากท้องเป็นหลักนะประเด็นทางการเมืองเนี่ยผมคิดว่าก็ไม่อยากให้ละเลยนะไม่งั้นถ้าเราไม่แก้รัฐธรรมนูญแล้วเรายังอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญฉบับเดิมการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยก็อาจจะ มีสภาพปัญหาทางการเมืองที่อาจจะไม่แตกต่างกันนัก
ผมคิดว่ารัฐธรรมนูญ 60 เราเห็นความพยายามในการเอาสิทธิชุมชนออกไป นะครับแล้วผมว่านี่น่าจะเป็นประเด็นที่เราคงต้องผลักดันแล้วก็สู้เพื่อให้ตัวสิทธิชุมชนเนี่ยมันยังคงได้รับการรับรองอยู่ในตัวรัฐธรรมนูญเช่นเดิมนะครับกับอีกส่วนหนึ่งที่ทำยังไง เรื่องระบบการเลือกตั้งที่ผมพูดเมื่อกี้ครับนี่ก็จะเป็นส่วนที่ประชาชนเนี่ย จะได้โดยตรงเพราะว่าระบบการเลือกตั้งที่ดี มันก็จะทำให้สะท้อนหลักการที่ประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยได้อย่างแท้จริงด้วย
ไม่เพียงแค่ถูกตั้งคำถามว่าการตั้งคณะกรรมการศึกษาการทำประชามติจะเป็นเครื่องป้องกันอายุของรัฐบาลหรือเปล่า แต่เมื่อประเมินจากท่าทีและแนวทางการขับเคลื่อนทั้งของรัฐบาลหรือว่าของพรรคเพื่อไทยจับปฏิกิริยาแล้วค่ะ ไม่เหมือนเดิม โดยเฉพาะถ้อยคำของนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วในฐานะหัวหน้าพรรคกับปัจจุบันที่เป็นอดีตหัวหน้าพรรคเพื่อไทยไปแล้ว ซึ่งเดิมคำแถลงการจัดตั้งรัฐบาลจะขับเคลื่อนเรื่องนี้โดยเร็วและจะคืนอำนาจอธิปไตยให้ประชาชนผ่านการเลือกตั้งครั้งใหม่ หลังมีรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน แต่วันนี้เปลี่ยนไปแล้วค่ะ
ไขรัฐธรรมนูญจบจะยุบสภาไหมอันนี้เป็นเงื่อน
เคยพูดกันว่าถ้าเกิดแก้รัฐธรรมนูญจบปั๊บจะยุบสภาเลยจะเลือกตั้งคุณหมอเคยพูดเองนะ
เคยพูดกันผมไม่เคยพูดนะเดี๋ยวหาว่าผมโกหกอีก
ครับโอเค
ผมโดนมาแล้วในสภา
<laughs> โอเค
อาจารย์ต้องไปเปิดดูดิครับ ไม่เคยมีใครสัญญาว่ายุบสภาแก้รัฐธรรมนูญแล้วจะยุบสภา นะครับ
ครับ
แต่ว่าโอกาสความเป็นไปได้มันมี ถ้าสมมุติว่า เราทำรัฐธรรมนูญเสร็จเป็นรัฐธรรมนูญของพี่น้องประชาชนจริงเกิดกระแสความต้องการการเรียกร้อง
ครับ
นะครับในบริบทการเมืองที่เหมาะสมรัฐบาล ก็อาจจะ มอบอำนาจให้พี่น้องประชาชนไปตัดสินใจใหม่อันนี้ก็เป็นไปได้
ครับ
นะครับเป็นไปได้ถ้ามีการเรียกร้อง
แต่คุณหมอ
ถ้าเกิดรัฐบาลชุดนี้เกิดทำงานเข้าตาประชาชนบอกให้ทำต่อให้ครบ4 ปีแล้วทำไมต้องยุบด้วยใช่ไหมครับ
ได้
เราจะผลักดันการแก้ไข รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน อันเป็นต้นเหตุของความยากลำบากในการจัดตั้งรัฐบาลในครั้งนี้ และก่อให้เกิดวิกฤตการณ์ต่างๆของประเทศ โดยกำหนดเป็นวาระแห่งชาติ โดยเริ่มจากมติคณะรัฐมนตรีในการประชุมครั้งแรก ให้มีการทำประชามติ และจัดตั้งสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสร ให้เกิดกระบวนการการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริงในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ เมื่อดำเนินการแล้วเสร็จรัฐบาล จะคืนอำนาจ ให้ประชาชนได้เลือกตั้งใหม่ ภายใต้กรอบกติกาของรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
และจากก่อนหน้านี้ที่พรรคเพื่อไทยเคยเปิดพิมพ์เขียวไทม์ไลน์แก้รัฐธรรมนูญไว้ไล่วันเวลาและขั้นตอนทั้งที่ต้องทำประชามติแก้รัฐธรรมนูญเลือกตั้งสสรแล้วยกร่างฉบับใหม่อย่างน้อยๆค่ะ3 ปีเศษหรือว่าร่วม4 ปีถึงจะได้รัฐธรรมนูญฉบับประชาชนล่าสุดนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีไม่การันตีว่า2 ปีครึ่งนี้จะได้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่ทางนายประเสริฐจันทรรวงทองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยก็บอกว่าไม่คิดจะเตะทวงแต่จะทำตามขั้นตอนโดยเร็วค่ะ และจากเวทีรับฟังความเห็นอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ไอลอค่ะโดยนายยิ่งชีพอัชฌานนท์ก็เปิดไทม์ไลน์ความเป็นไปได้ของการเดินหน้าแก้รัฐธรรมนูญผ่านการอ้างอิงขั้นตอนและเงื่อนไขต่างๆเหมือนกับพรรคเพื่อไทยค่ะแต่รวมทุกขั้นตอนแล้วกลับใช้เวลาแค่ 23 เดือนหรือเกือบ 2 ปีเท่านั้นเองค่ะ แต่ทั้งสองไทม์ไลน์ที่อ้างอิงขึ้นมาบอกเลยค่ะว่ายังไม่ได้นับรวมปัญหาและอุปสรรคระหว่างทางนะคะหากผสมผสานเข้ามาด้วยในแต่ละขั้นตอน คงจะเกิดคำถามอยู่ล่ะค่ะว่าเมื่อหมดอายุของรัฐบาลชุดนี้แล้วจะได้เห็นร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่แต่ว่าก็คงต้องลุ้นกันแล้วล่ะค่ะลุ้นแรกนี้ก็คือตุลาคมนี้ล่ะค่ะเพราะมีรายงานว่าคณะกรรมการศึกษาการทำประชามติชุดของนายภูมิธรรมเวชยชัยจะเสนอให้ครม.มีมติจะทำประชามติแก้รัฐธรรมนูญหรือไม่ก็คือเดือนตุลาคมละค่ะแต่ว่ากันว่าสัปดาห์นี้จะสรุปคณะกรรมการทั้งชุดนี้ให้ครบถ้วนแล้วก็เดินหน้ากันค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ